ปิดล้อม หลังจากที่สืบทราบว่ามีกลุ่มก่อการร้ายประมาณ สามสี่ คนนะครับมากบดานอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งแล้วก็มีการยิงปะทะกันเกิดขึ้นนะครับทำให้ฝ่ายคนร้ายเสียชีวิตสองนายสองรายด้วยกันนะครับหนึ่งในสองที่เสียชีวิตเนี่ยเป็น บุคคลที่ก่อเหตุในคดีลอบวางระเบิดพลตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยาอดีตผู้กำกับสภ.
อืม
บันนังสตาเสียชีวิต
จ่าเพียรอืม
นะฮะ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด นะครับเข้าไปปิดล้อมที่หมู่เก้าบ้านตะนอพุเตะ ในอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะครับ แล้วก็พบคนร้ายสองคนเนี่ยวิ่งออกจากด้านหลังบ้าน แล้วก็ใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงใส่เจ้าหน้าที่ก่อนนะฮะก็มีการปะทะกัน จนที่สุดแล้วเนี่ยนะครับหลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบศพของคนร้าย นอนเสียชีวิตอยู่ทราบชื่อต่อมาคือนายยูกีบือลีเจดือแม
อืม
พร้อมอาวุธปืน เอ็ม สิบหก หนึ่งกระบอก นายยูกีบือลีคนนี้แหละครับที่เป็นผู้ต้องหาในคดีความมั่นคงหลายคดี มีฉายาที่เรียกกันว่าไอ้หน้าเหลี่ยมนะฮะ
อะไรนะ
ฉายาไอ้หน้าเหลี่ยม
แม่
ฉายาก็ใช่ไหม
เออ
นี่แหละ
ทำไมหน้าเหลี่ยมมันต้องเป็นคนประเภทนี้
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
แต่ว่าที่ คือคดีความมั่นคงนี่หลายคดีแต่ว่าที่ ที่เร็วมากก็คือกรณีไปลอบวางระเบิดจ่าเพียรนั่นแหละ
นี่แหละฮะ
เนี่ยฮะ คือทางเจ้าหน้าที่สืบทราบว่ามากบดานอยู่ในพื้นที่นะครับแล้วก็มีอีกศพหนึ่งนะฮะอีกศพหนึ่งนี่ก็เป็นพวกเดียวกันกับนายยูกีบือลีชื่อนายลีดวานแลหะนะครับก็ถูกยิงเสียชีวิตด้วยเช่นกัน
อืม
คนเมื่อสักครู่นี่แหละ ที่ฉายาไอ้หน้าเหลี่ยมอะ
เหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอเออ
อืม
ผิดตั้งแต่ไปตั้งฉายานี้แล้ว
ใช่
นี่ฮะส่วนที่เหลือก็หลบหนีไปได้นะครับ
อืม
นี่ ไอ้หน้าเหลี่ยมเสร็จไปแล้วหนึ่ง
แล้วไง พูดอะไร ทำไมจะให้จะให้ต่ออะไรเหรอไอ้หน้าเหลี่ยมเสร็จไปแล้วหนึ่งแล้วไง
เหลืออีกหนึ่ง
เหลืออีกหนึ่ง
<laughs>